เห็นหน้าก็จำได้นะครับ คนนี้คือยอดนครนายกนะครับ เป็นตลกนะครับ ซึ่งสมัยก่อนนิยมเล่นกันตามคาเฟ่นะครับ วันนี้ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ได้รับข่าวว่ายอดนครนายกที่ป่วยติดเตียงนะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะครับ คุณบินคุณเอกพันธ์ก็ไปเยี่ยมที่บ้านนะครับ และพอวันนี้ครับก็ท่านก็เสียชีวิตแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านย้อนอดีตกลับไปดูสมัยที่ยอดนครนายกนะครับ แสดงภาพยนตร์นะครับ โดยเริ่มแสดงภาพยนตร์ที่ค้นได้ เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เป็นต้นมานะครับ ก็แสดงบทตลกนะครับ เรียกว่าตลกตามพระหรือว่าตลกตามนางนะครับ หรือบางทีก็เป็นตลกเสริมนะครับ ซึ่ง บทบาทนั้นจะไม่ค่อยมากนะครับ เนื่องจากว่าหนังไทยเรานั้นจะแทรกฉากตลกเข้าไป เว้นแต่ว่าเรื่องไหนเป็นหนังที่ต้องอาศัยตลกเล่น เรียกว่าเป็นกลุ่มเลยนะครับ อย่างนี้ก็คุณน้อยโพงามนะครับ อยู่สายมือนะครับ หนังเรื่องนั้นๆก็จะมีดาวตลกไปแสดงร่วมกันมากเป็นประวัติการณ์นะครับ บางทีพระเอกนางเอกของเรื่องนั้น กลายเป็นบทรองไปเลยนะครับ เพราะว่าเขายกให้ตลกเป็นบทเอกขึ้นมานะครับ จากปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ คุณยอดนครนายกก็แสดงหนังติดต่อกันเรื่อยมานะครับ จนถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ แล้วก็ค่อยๆเงียบหายไปนะครับ เนื่องจากหมดกระแสของ หนังในยุคนั้นนะครับ และที่เห็นอยู่นี้ที่เป็นตลกขวามือนะครับ แสดงที่ไรจะต้องมีบทน้ำลายยืดนะครับ บนเวทีให้เห็นอยู่เสมอนะครับ และนี่ก็คุณยอดนครนายกกับป๋าต๊อกครับ ก็เรียกว่าเป็นตลกรุ่น รุ่นพ่อเลยก็ได้นะครับ มาแสดงกับตลกรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับ ก็เป็นหนังไทยในยุคนั้นนะครับ ที่นิยมเอาดาวตลกมาแสดงนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนังที่เกี่ยวกับทหาร หรือไม่ก็เป็นหนังที่เกี่ยวกับผีนะครับ ก็ตลกวิ่งหนีผีอะไรทำนองนั้นแหละครับ ในจำนวนหนังที่คุณยอดนครนายกแสดงมานะครับ ก็จะมีอยู่เพียงเรื่องเดียวนะครับ ที่ ขึ้นชื่อคุณยอดนครนายกนั้นแสดงเป็นพระเอกของเรื่องนะครับ นั่นคือเรื่อง พลายคะนอง ซึ่งออกฉายในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ เดี๋ยวเรื่องพลายคะนองนั้นผมจะไว้ให้ดูตอนท้ายคลิปนี้นะครับ ตอนนี้มาดูลีลาการแสดงของยอดนครนายกนะครับ สมัยนั้นหนังไทย สามสิบห้า มม อย่างที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ เวลาฉายในโรงหนังนั้น ก็จะมีเสียงบันทึกไว้ในฟิล์มนะครับ แต่ว่าจะไม่ใช่เสียงของดาราตลกจริงๆนะครับ เป็นผู้พากย์นะครับ ก็จะใช้นักพากย์อาชีพเป็นผู้พากย์นะครับ ใครที่เคยดูตลกนะครับ เคยเห็น การแสดงตลกของยอดนครนายก หรือว่าตลกท่านอื่นๆนะครับ ตามคาเฟ่นะครับ หรือว่าตาม เทปวิดีโอนะครับ ที่เริ่มมีมากขึ้นนะครับ เวลาไปดูหนังแล้วก็จะแปลกๆนะครับ ว่าทำไมเสียงของ ยอดนครนายกหรือว่าดาวตลกท่านอื่นนั้นไม่เหมือนกับที่ท่านเคยได้ยินมานะครับนั่นเป็นเพราะว่าสมัยนั้นระบบของหนังไทยนั้นใช้วิธีการ พากย์เสียงโดยนักพากย์อาชีพนะครับ มาดูเรื่องนี้ครับเป็นตำรวจนะครับอยู่ท้ายสุดนะครับตรงกลางนั่นคือคุณโนตเชิญยิ้มนะครับ อยู่หน้าก็เป็นปาต๊อกเช่นเดิมแหละครับ นี่ก็เป็นหนังตลกซึ่งเป็นหนังตลกผีนะครับผีอ้อๆครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ครับที่คุณยอดนครนายกนั้นแสดงไว้นะครับออกฉากท้ายๆนะครับฉากที่เข้ามาที่จะจับผีนะครับแล้วก็เข้าไปเจอกระดูกนะครับแล้วก็จะมีมุกตลกเกี่ยวกับกระดูกผีเหล่านี้แหละครับที่ รัดตำรวจเหล่านี้แหละครับวิ่งออกมาแล้วหนังก็จะจบนะครับ คนที่ดูหนังก็จะจำได้นะครับก็เรียกว่าเป็นฉากที่นำมาเสริมนะครับ ใช้ดาวตลกนะครับคุณปาต๊อกนะครับคุณคุณโน้ตเชิญยิ้มครับ เดี๋ยวนี้มาดูอีกนะครับคุณดูดอกกระโดนนะครับคุณยอดนครนายกคุณดีดอกประดันนะครับ เรื่องนี้ก็เรื่องสาวใจแตกนะครับก็จะให้คุณยอดนครนายกนั้น เป็นนักมวยนะครับ ชกกับใครก็ไม่รู้นะครับดูครับทำทรงผมเรื่องนี้ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ครับที่เขาไม่เปิดเผยเพราะว่าเดี๋ยวจะเปิดเผยบน หน้าจอครับแล้วก็วิ่งหนีกันอย่างนี้แหละครับกลายเป็นมุกตลกนะครับ แล้วก็ยังไม่หมดมุกแค่นั้นนะครับก็ยังต้องมีการชกกันนะครับแล้วก็มีการ เล่นผิดกติกานะครับเพื่อให้เป็น มุกตลกนะครับ วันนี้ดูกันเป็นตัวอย่างสังเขปนะครับพอให้นึกถึงการแสดงของคุณยอดนครนายก เมื่อครั้งที่เป็นอดีตแล้วนะครับภาพนี้ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม แล้วนะครับหนังชื่อเรื่องว่า ข้ามาจากสวรรค์นะครับนี่ก็แสดงกับ พระเอกคุณ บินบรรลือฤทธิ์นะครับ พอเห็นฉากนี้แล้วนึกถึงคุณบินคุณเอกพันธ์นะครับที่ไปเยี่ยมคุณยอดนครนายกนะครับ แบบนี้นี่เองนะครับทำให้ รู้สึกนะครับว่าศิลปินนี่เขาไม่ทิ้งกันนะครับ ดูคุณยอดนครนายกนะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม แล้วนะครับ ไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่นะครับจากปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ แต่ว่าวันนี้ท่านก็เสียชีวิตแล้วนะครับพวกเราก็เลยต้องมาดูหนังรำลึกอดีตกันนะครับ ดูคุณบินนะครับในเรื่องจะเป็นคนยากจนนะครับแล้วก็พ่อแม่ของผู้หญิงกีดกันนะครับ ต่อมาก็ไปร่ำรวยนะครับจากเทวดาที่ช่วยนะครับ ก็เลยเป็นเรื่องข้ามาจากสวรรค์นะครับ ส่วนเรื่องนี้เป็นหนังผีครับชื่อเรื่องว่ากระหัง ออกฉายปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ครับคุณยอดนครนายกก็ จะคุยกับคุณ จุ๋มจิ๋มเข็มเล็กนะครับซึ่งอยู่ในฉากนี้แหละครับ ตัดมาให้ดูนะครับให้เห็นนะครับทั้งคุณจุ๋มจิ๋มนี่ก็ เสียชีวิตไปนานแล้วนะครับนี่ครับคุณจุ๋มจิ๋มครับ และคุณยอดนครนายกนะครับหนังเรื่องกระหังนะครับ ก็เป็นหมอผีนะครับ ส่วนเรื่องพลายคะนองนั้นก็เป็นหนังผีเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าก่อนจะเป็นผีนั้นก็ สร้างอิงคล้ายๆกับเรื่องแผลเก่านะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเสียงให้ฟังเลยนะครับว่า เสียงหนังเป็นอย่างไรนะครับเป็นภาพจากกากฟิล์มนะครับ พลายคะนองนั้นฉายครั้งแรกวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ครับลองดูครับว่าพอดูไหวไหมครับ
ข้าอีเรียม ข้าขอสาบานว่า ข้าจะเดียว จะไม่ทอดทิ้งซึ่งกันและกันตลอดไปชั่วฟ้าดินสลาย หากใครใจคดต่อกัน ขอให้ตายด้วยคมหอกคมดาบ เป็นผีตายโหงเฝ้าศาลเจ้าแม่นาล่ม ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดอีกต่อไป
ข้าไอ้ฝัน ขออธิษฐานต่อเจ้าแม่นาล่มว่า คำสาบานต่อไปนี้ เป็นคำสาบานที่ไม่ได้มาจากความจริงใจของข้า ข้าไม่ยอมรับรู้ในคำสาบานของอีเรียม ขอให้เจ้าแม่ถือเป็นโมฆะด้วย ข้าไอ้ฝัน คนยากแห่งทุ่งนาร่ม ขอรักเดียวใจเดียว กับยอดหญิงแห่งนาร่ม ผู้มีนามว่าอีเรียมตลอดไป หากข้าคิดคดขบฏรักต่อเรียม ขอให้ข้ามีอันเป็นไป ด้วยอิทธิฤทธิ์ของเจ้าแม่ด้วยเถอะ โมฆะโมฆะ สาธุ กลับมาที่เรียมตายมากแล้วเดี๋ยวแม่จะเป็นห่วง
จ้าพี่ฝัน คำสาบานของเราคงศักดิ์สิทธิ์นะพี่
พี่จะรักเรียมเพียงคนเดียวในชีวิต ขอให้เรียมวางใจเถอะ
ฟ้าเอ่ยฟ้าสีแหล่แหล่ หอมดอกแคยามค่ำค่ำฟ้าเอ๋ยฟ้าสีแหล่แหล่ หอมดอกแคยามค่ำค่ำ ฟ้าอำทำตะวันตกค่ำคอย พี่ฝันน้อยนั่งคอยริม
พี่ฝัน
หืมอ๋อ
มองหาอะไรอะพี่ฝัน
กลัวควายหาย
<laughs> กลัวควายหายหรือว่ากลัวแม่เรียมจะมากันแน่จ้ะพี่ นี่ฉันเอาของโปรดมาฝากพี่อะ เดี๋ยวถ้ากลัวแม่เรียมเขาจะมาเห็นก็ไปคุยกันที่เพิงโน่นที่พี่ฝัน
<laughs> ดีเหมือนกัน ไปสิสร้อย